เมื่อได้กล้องมาใหม่ สิ่งที่ต้องทำหลังซื้อกล้องคืออะไร มาคุยกันครับ เมื่อได้กล้องมาใหม่ ทุกคนก็อยากจะเอากล้องออกไปถ่ายภาพ แต่เดี๋ยวก่อน มีหลายสิ่งที่จะต้องทำก่อนที่จะใช้งานกล้อง นี่คือสิ่งที่พี่นันรวบรวมไว้ให้ครับ อันดับแรก อยากให้ลองเช็คอุปกรณ์และใบรับประกันภายในกล่องว่ามีครบถ้วนหรือเปล่า ใบรับประกันจะต้องดูว่ามีการรับประกันจาก Nikon Sales Thailand เช็คภายในกล่องนะครับว่า 1 เรามีกล้องแน่นอน ส่วนอุปกรณ์เสริมต่างๆ มีครบถ้วนหรือเปล่า ถัดมาคือการเตรียมความพร้อมของกล้องเพื่อถ่ายภาพ เริ่มจากการร้อยสายของกล้องครับ พี่นั่นเห็นคนจำนวนมากไม่ร้อยสายของกล้องครับ ถึงแม้ว่ามันจะสะดวก แต่บ่อยครั้งการมีสายคล้องกล้อง ช่วยทำให้กล้องนั้นปลอดภัยจากการตกหล่นกระแทกโดยที่ไม่ตั้งใจครับนำแบตเตอรี่ก้อนใหม่ที่ในกล่องไปชาร์จผ่านที่ชาร์จแบต ไม่แนะนำให้ชาร์จผ่านตัวกล้องโดยตรงถึงแม้ว่าจะทำได้ แต่เพื่อความปลอดภัยพี่นันมักจะชาร์จผ่านที่ชาร์จแบตเสมอ การชาร์จแบตเตอรี่ก้อนใหม่ให้เต็มใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงครึ่ง ไม่เกิน 3 ชั่วโมงครับ จากนั้นสามารถนำแบตเตอรี่ออกมาใช้งานได้ทันที ต่อมาสำหรับคนที่มีปัญหาด้านสายตาสั้นหรือสายตายาว เราลองมาปรับปุ่มเพื่อปรับแก้ค่าสายตาด้านข้างของตัวกล้องนี้นะครับ โดยการดึงปุ่มปรับค่าสายตา จากนั้นหมุนตามเข็มนาฬิกา หรือทวนเข็มนาฬิกาเพื่อให้ภาพมีความคมชัดสูงที่สุดครับ จากนั้นครับใส่ Memory Card ไม่ว่าจะเป็น SQD หรือ SD Card ลงไปในสล็อต เพื่อ Format Memory Card ครับ เราไม่ควร Format Memory Card ผ่านคอมพิวเตอร์ ควรจะ Format Memory Card เฉพาะในกล้องถ่ายภาพเท่านั้น เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาที่ตามมาครับ เมื่อเราเปิดกล้องใช้ครั้งแรก สิ่งที่ควรทำก็คือการตั้งวันเดือนปี และ Time Zone ในการใช้งานกล้องครับ สิ่งนี้จะช่วยบันทึกวันเวลาในการถ่ายภาพนั้นๆ รวมถึงยังมีประโยชน์เมื่อเราต้องการจัดกลุ่มภาพถ่ายในคอมพิวเตอร์ ผมเห็นช่างภาพมืออาชีพ เมื่อทำงานกันเป็นทีม เช่น การถ่ายภาพงานแต่งงาน จะตั้ง Time Zone วันเวลาให้ตรงกัน เพราะเราสามารถเรียงลำดับภาพถ่ายตามวันเวลาได้ในโปรแกรมการแต่งภาพทำให้สะดวกในการคัดภาพเพื่อส่งงานลูกค้าต่อไปถัดไปให้ตั้งค่ากล้องเพื่อเตรียมใช้งานเบื้องต้นครับ ก็คือหมุนตัวแป้นควบคุมนั้นไปที่โหมด A ครับ ซึ่งการตั้งค่าดังกล่าวจะเป็นการตั้งแบบอัตโนมัติ เราเพียงควบคุมค่ารูรับแสงที่เหลือกล้องจัดการให้เราหมด ให้เราถ่ายภาพได้ง่ายขึ้น แต่หากใครต้องการถ่ายภาพในระดับที่สูงขึ้นนั้น อาจจะเลือกปรับโหมด Manual หลังจากนั้นให้ทดลองถ่ายภาพทั้งภาพนิ่ง และวิดีโอเพื่อดูว่ากล้องทำงานสมบูรณ์ดีหรือเปล่าครับอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ทันสมัยเสมอ ซึ่งเราสามารถหาข้อมูลของเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดได้จากเว็บไซต์ของ Nikon ครับ และนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องทำหลังจากที่เราซื้อกล้องมาใหม่ครับ และอย่าลืม อ่านคู่มือการใช้งานกล้องอย่างถี่ถ้วน เพื่อให้เราใช้งานกล้องได้ถูกต้องและปลอดภัย พบกันครับ